สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกมยุทธจักรของคนเลว เป็นเกมแนว Idle RPG ของภาพยนตร์ยุทธจักรของคนเลวนะทุกคนนะ ในคลิปนี้ผมจะมาแจกโค้ดสอนวิธีการเติมโค้ดนะครับสำหรับโค้ดผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับผมอัปเดตให้ตลอดนะสำหรับวิธีการเติมโค้ดผมมาที่รูปโปรไฟล์ครับมาที่คำสั่งรหัสแรกครับ ให้เรากรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยนะครับผมนะสำหรับโค้ดก็ปักหมุดตรงคอมเมนต์นะทุกคนนะอัปเดตให้ตลอดนะครับผม
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
โอเค พิมพ์ตามที่ผมปักหมุดไว้ให้ได้เลยนะครับผมสำหรับโค้ดไอเทมของเกมยุทธจักรของคนเลวนะครับผมนะนะครับกรอกโค้ดเสร็จแล้วก็กดยืนยันตรงนี้ครับนี่นะครับผมได้รับตัวละครเนาะนี่คนนี้โยชวนนะครับผมนะการ์ดทองนะทุกคนนะโอ้โหแล้วก็ได้กรอบโปรไฟล์เนาะโค้ดต่อไปเป็นเกมเปิดใหม่นะทุกคนนะเกมนี้นะครับแนว Idle RPG นะนะครับบน store ไทยมีภาษาไทยนะครับสำหรับใครอยากดูรีวิวระบบต่างๆของตัวเกมก็สามารถกดดูได้นะครับผมนะผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้เหมือนกันนะครับผมนะสำหรับเกมยุทธจักรของคนเลวนะครับผมนะเกมนี้ต้องเป็นคนเลวนะทุกคนที่จะเล่นได้เนาะคนดีเล่นไม่ได้นะครับผมจะได้ตั๋วกาชามาเนาะสำหรับโค้ดเพิ่มเติมก็จะอัปเดตให้นะครับตรงคอมเมนต์เนาะเดี๋ยวเรามาดูที่เรากรอกโค้ดเราได้อะไรบ้างนะทุกคนนะมาดูที่ทรัพยากรนี่ครับผมตั๋วกาชา20ใบเนาะนี่แล้วก็เป็นพวก XP อะไรต่างๆเนาะหินเลื่อนคงเลื่อนขั้นนะครับแล้วก็จะเป็นตัวละครนี่ครับผมโยชวนนะครับนะตัวนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับวิธีการเติมโค้ดแจกโค้ดก็ประมาณนี้นะครับผมของเกมยุทธจักรของคนเลวนะครับผมเนี่ยกดเปิดใช้ได้เลยครับผมโอ้โหการ์ดทองนะเหนือชั้นนะครับผมนะนี่ ตัวนี้ครับผม อยู่สำนัก status อ๋อไม่ใช่อยู่สำนักหมื่นพิษนะครับผม หมื่นพิษเนาะเป็นนักฆ่านะครับผม โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ